สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูรีวิวอัปเดตนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะ วันพุธที่ 12 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้มี preview เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับอย่างแรกเลย ไปดูกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับแน่นอนกิจกรรมใหม่นะครับ Battle Rush นั่นเองนะ แล้วก็ตู้กาชาตัวใหม่นะครับ รู้สึกว่ารอบนี้จะมีอัปเดตอยู่แค่นี้เองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เนอะ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ Battle Rush นะ ก็ตรงนี้นะครับศัตรูนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ตัวที่ชนะทางนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะ ตรงกิจกรรม Battle Rush เนี่ย เราสามารถรีเลือดนะครับ ทีมเราได้วันละ1ครั้งนะครับ มันจะเป็นด่านให้เราตีไป เรื่อยๆนะครับ โดยที่แบบเลือดมันจะไม่ฟื้นนะ แต่ว่าทุกวันหนึ่งเนี่ยเราจะรีได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องห่วง ตรงนี้ถ้าเกิด วันเดียววันแรกไม่ผ่านวันที่2วันที่3ก็ผ่านได้นะครับ ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรสำหรับของรางวัลกิจกรรมนะครับ ก็คือเจ้าหุ่นตัวนี้เลยนะครับ Mobile Suit ระดับ SR M0172 Black T Star นะครับ High Mobility Zaku 2 Ortega นะ ก็คือเครื่อง Zaku 2 ความเร็วสูงของ Ortega แห่ง 3 ดาวดำนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว ระดับ SR นะครับ Attribute สีเขียวนะ แล้วก็จะเป็นตัว สายดาบนะครับ สายตีประชิดเนะก็ถือว่าเป็นของสะสมละกันตัวนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีของรางวัลเป็นพวกเพชรนะครับ ตัว UR Custom นะครับ แล้วก็มีฉายาพิเศษให้ด้วยนะครับ อันนี้มันจะไปตรงกับไอตัวกิจกรรม Battle Rush ครั้งที่ 1 ของญี่ปุ่น ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมาเป็นรู้สึก 8 มั้ง แต่ว่าไม่ใช่ ถ้าดูจากของรางวัลนะ ไปตรงกับครั้งแรกของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าไอตัวนี้จริงๆมันจะเป็นกิจกรรมต้นๆ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเลย แต่ว่า global เขาข้ามมา ก็ตอนนี้มาเก็บตกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย login นะครับในแต่ละวันก็จะมีตั๋วกาชาของ หุ่นที่เป็นตู้กาชาตัวใหม่นะครับ ดีเจของหลัวแล้วก็หลัวมิเชลหลัวนะครับ อย่างละ3ใบเนะโอเค ตรงนี้คร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวรายละเอียดของกิจกรรมเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงในวิกินะครับ ตู้กาชานะครับ แน่นอน ตัวสีเขียวดีเจของหลัวนะครับ แล้วก็ ตัว pilot นะครับ มิเชลหลัวนั่นเองนะครับหน้าจีนๆนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวดาบคู่สีเขียวนะครับถือว่าโจมตีเน้นเรื่อง critical นะครับ คือเน้นเรื่องการโจมตีเลยแหละ ใครที่อยากได้ตัวสีเขียวสายโจมเนี่ยนะ ก็ตัวนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า ข้อเสียของมันก็มีอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นตัวสายโจมตีล้วนๆนะ เรื่องการหลบหรือว่า HP ก็อาจจะน้อยนิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะตัดมาที่วิกินะครับถ้าดูจากของรางวัลนะครับนี่ก็คือเจ้า Black T Star Exclusive High Mobility Saku 2 ของ Ortega นะครับตรงนี้มันจะมาตรงกับ Battle Rush ครั้งที่ 1 ตอนแรกคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกไว้ว่ามันน่าจะไปตรง ตัว Battle Rush ครั้งที่ 8 ใช่ไหมแต่ว่าดูเหมือนเขาจะมีการสับนะครับก็ย้อนกลับมาเก็บของรางวัลคราวนี้เนะก็คือเจ้า ไอตัวซาคุทูของ 3 ดาวดำนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมาตรงกับ Battle Rush ครั้งที่ 1 ถ้าอย่างนั้นด่านเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ด่านไหนนะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นด่านที่ 1 หรือ 8 นะครับคือรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเขียนคล้ายๆกันนะครับที่เขาแนะนำก็คือจัดการนิวกันดั้มเป็นตัวแรกเพราะนิวกันดั้มจะเป็นตัว heal นะครับพอตัดตัว heal ได้ก็ไปจัดการตัว damage ซึ่งก็น่าจะเหมือนเดิมอันนี้ไม่น่าจะยากอะไรสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวเราค่อยรอดูตอนวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของฉายาที่คราวที่แล้ว เราบอกว่าเป็นรูปคามิวใช่ไหมเพราะว่าเราไปดูจากBattle Rush น่าจะครั้งที่ 8 เนอะใครที่จำไม่ได้ก็ <laughs> ย้อนไปดูในคลิปเก่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะก็คราวนี้ถ้าเกิดฉายาเนี่ย ถ้ามาตรงกับครั้งที่ 1 จะเป็นรูปชาอัสนาเบิลนะครับ ตรงนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ก็อยู่ที่develop ของ เซิร์ฟ global ด้วยว่าเขาจะจัดการยังไงนะครับอ่ะต่อไปในส่วนของ DJ นะครับหรือว่าตุ๊กตา Mobile Suit นะครับนี่เลย DJ เครื่องพิเศษของหลัวนะครับ ตัวนี้นะครับโดดเด่นในเรื่องการทำ damage critical อ่ะพูดถึงสายมันก่อนมันเป็น attribute สีเขียวนะครับเป็นสายดาบคู่ก็คือโจมตีระยะประชิดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวโจมตีแรงด้วยนะคะแนนเฉลี่ยนะครับ ในวิกิเขาให้ไว้ที่ 7.5 คะแนนนะครับ มาก็เป็นตัวที่เน้นเรื่องการโจมตีแล้วติด critical นะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องอาวุธก่อนอาวุธเนี่ยมันจะเป็น2ฮิต2ครั้งนะครับในอาวุธที่ 1 คือ beam นากินาต้าแล้วก็อาวุธที่2 beam นากินาต้าเหมือนกันเป็นคล้ายๆง้าวนั่นแหละนะครับ2ฮิต2ครั้งแล้วก็อาวุธที่3เนี่ยจะเป็น beam rifle นะครับระยะกลาง3ฮิต1ครั้งนะครับก็คือจำนวนฮิตไม่ได้สูงมากนะครับคือเป็น2ฮิต2 2ฮิต2แล้วก็3ฮิต1เนอะอ่ะในส่วนของ skill ulti นะครับก็คือ beam นากินาต้านะครับสร้างความเสียหาย 563% ของพลังโจมตีใส่ศัตรู1ตัวนะครับแล้วก็จะทำการเพิ่ม beam damage ตัวเองขึ้น 50% เป็นเวลา 30 วินะครับแล้วก็จะทำให้การโจมตี critical นี่คือ critical damage เพิ่มขึ้น 50% นะครับ30 วิอันนี้คือ critical damage นะก็คือถ้าติด cri damage จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพ 5 ดาวนะครับ มีเสริมความแม่นยำมา 25% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ beam damage เพิ่มขึ้น 36% นะตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้แล้วก็การโจมตี critical อีกแล้วก็คือ critical damage นะครับเพิ่มขึ้นอีก 36% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะก็คือถ้าเกิดอัพ5ดาวตัวนี้เริ่มมามี critical damage เลย 36% นะครับก็คือแรงขึ้นแล้วก็ถ้า ulti แล้วเนี่ย ตัว critical ก็จะ critical damage จะแรงขึ้นเอ๊ะแต่ว่า ตัวนี้อัพ5ดาวเหมือนจะไม่มีการ เพิ่มเกรด ulti นี่นะไม่มี restore EX เกรดนะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่มีเกรด ulti 50% ตั้งแต่คือไม่มีเกรด ulti 5ครึ่งหลอดนะ แล้วก็ตรงนี้ skill ที่1นะครับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ ตัวขีดจำกัดความเสียหายนะ cap damage นะครับเพิ่มขึ้น 200,000 นะครับแล้วก็อัตรา critical ตรงนี้เป็น critical rate นะเพิ่มขึ้น 0.46 เมื่อทำ damage ได้นะครับ stack ได้ถึง100 ครั้ง แล้วก็ ทักษะที่2นะครับหรือว่า skill ที่2เนี่ย ก็คือการ release beam rifle ปลดปล่อย beam rifle ความเสียหายของ beam นะครับเพิ่มขึ้น 2.9% เป็นเวลา 10 วิเมื่อทำ damage ได้ตรงนี้ stack ได้สูงสุด 12 ครั้งนะครับแล้วก็ Critical Damage หรือว่าการโจมตี Critical นะครับเพิ่มขึ้น 2.9% เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อทำ damage ได้เช่นกันตรงนี้ก็ stack ได้ 12 ครั้งนะครับ อ้าวแต่ว่าถ้าตัวเนี้ย <laughs> ไม่มีเกรด ulti มาให้ครึ่งหลอดตั้งแต่ต้นเนี่ย โห skill ulti กว่าจะได้ออกถ้าเป็นในยุคนี้ ผมว่ามันดูจะช้าไปนิดนึงหรือเปล่า นะครับเพราะว่า ถ้าเจอทีมที่เป็นแบบทีมยิงเดี่ยวอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราสามารถเอาตัว พูดถึงใน arena นะเราเอาตัวโล่ไปบล็อกทางได้ใช่ไหม บล็อกเส้นทางการยิงได้แล้วเอาตัวเนี้ยเป็นตัวบินตัดเข้าไปยิงได้เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดเจอทีมยุคนี้ของ Global นะครับมันมีแต่ ulti หมู่นะลองคิดสภาพเจอทั้งฮายากุชิกิเจอแฮมเมอร์ ตัว GP02 คิวเบเล่นะครับรวมถึงซิคูโด อย่างเงี้ย โอ้มันจะทันหรือเปล่านะ เพราะว่าลำพัง critical damage ตั้งแต่เริ่มต้นจากการอัพดาวเนี่ยคือ36นะครับ แล้วก็ส่วนอัตรา critical จะขึ้นก็ต่อเมื่อต้องตีได้หลายๆครั้งใช่ป่ะซึ่งตัวนี้ฮิตมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับคือมันควรจะพึ่งเกรด ulti ด้วยซ้ำแต่ว่า เหมือนมันจะไม่มีเกรด ulti มาให้ตั้งแต่ต้นนะครับจากการอัพ5ดาวเหมือนตัวอื่นๆเนอะ ต่อมานะครับในส่วนของ Pilot นะครับมิเชลหลัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 7.5 คะแนนเช่นกันนะครับ คือตัวนี้ถ้าเกิดไม่ได้มาไม่ได้มี skill ที่แบบไปเสริม เกรด ulti ให้หุ่นนี้จบเลยนะ นะ อ่ะทักษะที่1นะครับหรือว่า skill ที่1นะเมื่อขับ Mobile Suit ที่เป็น Attribute สีเขียวนะครับอัตรา critical เพิ่มขึ้น 13% นะครับตรงนี้ยังดีได้อัตรา critical มา 13% เนอะแล้วก็เมื่อขับ Mobile Suit ที่เป็น Close Combat นะครับ ก็คือสายดาบคู่นะตรงนี้ค่า melee จะเพิ่มขึ้น 24% เป็นเวลา 10 วิเมื่อสร้างความเสียหายก็คือเมื่อทำ damage stack ได้ 5 ครั้งตรงนี้ต้องเน้นเรื่องการตีอีกแล้วนะครับแล้วก็ skill ที่ 2 เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด category Mass Product ผลิตจำนวนมาก ตรงนี้อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก 13รวมแล้วเป็น 26 แล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึง ก็คือเมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวด Land Battle นะครับ ตัว Melee Damage จะเพิ่มขึ้น เอา Melee Sense นั่นแหละค่า melee จะเพิ่มขึ้น 38% นะเป็นเวลา 10 วิเมื่อ critical นะครับก็ต้องมาเน้นเรื่องการ critical อีกนะ สรุปแล้วก็คือคนขับไม่ได้มีเร่งเกจ ulti เหมือนกันนะครับมีเพิ่มอัตรา critical มาเป็น 26% นะครับแล้วก็ถ้ารวมจากของหุ่นเนี่ย อัตรา critical มันดู น้อยจังเลยมัน 26 แล้วมันจะมาได้จากการได้จาก skill ที่1อ่ะทีละ 0.46 เมื่อตีใช่ไหมแต่ว่ามันต้องรอ stack หลายๆรอบนะครับคือกว่าจะขึ้นมาเยอะเนี่ย น่าจะนานคือถ้าพื้นฐานหุ่นมันไม่ได้ critical เยอะอยู่แล้วด้วยเนี่ยอาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ critical damage จริงๆอ่ะมันน่าเสียดายมันน่าจะมีแบบ buff ไอ้นี่เนอะ เพิ่มเกรด ulti 50% ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันน่าจะทำให้ตัวนี้กลายเป็นตัวโหดได้เลยแต่ว่าคือถ้าแบบเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงที่ว่า มันจะตีแล้วเก็บ critical เก็บเกรดไม่ทันนะครับ ก่อนที่จะโดนทีมสายแบบ ulti หมู่สอยสมดเพราะว่าส่วนมากตอนนี้ ถ้าไปเจอทีม ulti หมู่แบบครบๆจริงๆอ่ะประมาณ 15-20 วิก็จบเกมกันแล้วนะครับในส่วน arena เนอะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ